สวยอ่ะ
ความปรารถนาหลังเดียวนี้
มีสีนะ
ตบมือ
ช่วยกดติดตามอีสานซูดที่ช่อง YouTube และเพจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
มา
อ้าว
กูแห้งห่อนเด้อสูมาพี่
ไม่ได้ก่อนด้วยนี่เล่นที่ไล่นี่ล่ะนานแล้วนะ เอาหนึ่งสอง
มา
เอออันนี้ก็ล่มซะ
ร้องเพลงให้ร้องเพลง
มากิน
อ่ะวิดีโอบ่
Happy birthday
อย่าเฝ้าถ่าร้านหน่อยก่อน เร็วเร็ว
เทียนรถเมื่อแรกนี่ ได้กินเทียน
อ้าวเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาเร็วเร็วโอ๊ย
ดูกินมา
เร็วเร็ว เร็ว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 
นอนลงนอนลงลูกนอนลงได้กินนะนอนลง
มา มาเข้ากล้องเอ้ย
ดูมาจะเข้ากล้องนะ
เอา
อ้าวหนึ
ออก่จากปาก
ง สาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้เรียนเก่งๆนะ วันเกิดต้นหอมนะคะวันนี้ ขอให้เรียนเก่งๆขออะไรลูก
ขออะไรต้นหอมขออะไร ขอให้โลกสงบสุข
กี่ปี
ก็ขอให้แม่เปีย
ไอ้นาย
จ่อย
โอ้ยอยากให้แม่สวยอ่ะ
ความปรารถนาหลังเดียวนี้
มีสีนะ
ตบมือ เค้กสวยงามมากวันนี้ ไปกินเนื้อย่างเลยวันนี้พี่น้อง ถ้าวันเกิดหลาน
แล้วกินขอกินเตแล้วก็จะได้
ขอกินเต็ก หลานขอ
ไปกินเต๊กแล้วไปกินเต๊กไปลูกไปตัดลูกเต๊กเต๊กนะเร็วๆตัดให้พี่ด้วยนะเต๊ก
ไปเอาไปตัด เอาไปตัดนะคะ เค้กร้านหน้าโรงเรียนเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไปอุดหนุนก็ได้
หน้าโรงเรียนปารวันด้วยนะ
หน้าโรงเรียนปรวันอำเภอวัฒยภูมิจังหวัดสกลนคร
โรงเรียนบ้านหนองลาด
เนี่ยครับ
นี่แต่ เคียงเนื้อดิ เออไม่ได้เคียงเนื้อ
มาเบิ่งอ่านรีวิวเนี่ยครับนี่ของกินวันนี้เนื้อย่างนะครับเนื้อย่างจากร้านไหน
เนื้อย่างค่ะมีของแก้มมี
ร้านไหน
แนวโดบด้วย
ข้างธนาคาร
ข้างธนาคารกรุงเทพ อยู่วลิตนะครับสาขาวลิต
ร้านคุณนายติ๊ก
ร้านคุณนายติ๊กนะครับ รีวิวให้เพิ่นได้ซื้อนี่ละไม่ได้อันนั้นดอก
บ่ได้ซื้อก็เพื่อนหรอก
นี่เป็นตาแซ่บ โอ้ยซื้อเพิ่นน่ะละนี่ มีกุ้งมี เนื้อ ผักอิหยังพร้อมน้ำจิ้มเพิ่นเอาให้ครับนี่ครับเฮาก็ซื้อมาเสริมแหน่อิหยังแหน่ แซ่บคุณร้าน
อันนี้โค้กอันนี้
ร้านมาเบิดละนุ่มๆใหญ่เบิดแล้วมาเด้อครับพี่น้อง
ลาด
มากิน
อันไหนครับพ่อ
ขอบคุณที่รับชมติดตามเด้อผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วนะครบ 1,100 คนแล้วมั้งตอนนี้ 1,010 คน
ที่กามพอแล้ว
นะครับ ก็ช่องเฮาก็สิเป็นช่องกินเที่ยวทั่วไปเนาะแบบธรรมชาติบ้านนอกบ้านนองเฮานี่แหละ กินแบบ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็มาเบิ่งจังซี่นะ
นั่นได้กิน
ในลูกหลาน
ไว้
มื้อนี้เขามาในบ้าน
คิดฮอดหมูกระทะกันมาเบิ่ง
เนี่ยค่ะ หมูกระทะ
แหงมาแน่จักหน่อยเด้อ
เอาแล้วก็ต้องกิน
กินน้ำโค้ก
เอาไว้เฟซ
มาเด้อครับมาเด้อ
มาลอยทายมาลอยทายจับแล้วจับต้นหอมกินรีวิวน่ะ อันนี้แก้วแรกจะว่าพ่อไปค่ะ มาแม่ซื้อมาอีก
ร้องบ่อย ร้องที่ไรเนี้ย
อันนั้นเราฟรีเลยน่ะน่ะน่ะ ยังหาลูกยังให้ฟิว แล้ว
ไม่นุ่มยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มน้อยยิ้ม
โอ้ยพอใจ
ดีหอมน่ะ
ไม่งั้นเป็นลุงยิ้มฮอน ดูเร็วดีนะ
กินแล้ว มันจะพูดได้ด่าแม่ได้ลูกเนาะ
กินมาได้ได้แล้วจะเอาขวด นั่นแหละจะพร้อมเก็บของมาไงเดียวหรอก
เอากูไม่ได้กินแต่มันเบิร์ดได้แต่กูบังคับให้เขากิน
มึงแต่เก็บของแค่เขาไอ้บ้องมาเขา
บังคับเขา
ไม่
ไปหาแก้วมา
จะอ่างมันหรอ
โอ้ยังหลายเลย
น้ำแข็งอยู่ข้างหลังนู่นไป
พี่ต้าไปไหนแล้วเนี่ย น้ำใสล่ะ
เรามาเล่นแบบนี้ไหมขึ้นมาบนนี้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอานี่แบบนี้ได้ไหม
อืม <laughs> เอาหมดบ่ นี่แหละอีก10 ปีมันก็มาเบิ่งกันยังมีอยู่